ของแถมอร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเชอจะพาทุกคนไปกินราเมงชามละ 25 บาทค่ะ มันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้มาสักประมาณ เท่าไหร่แล้วไม่รู้ทุกคน ไฟแดงอ่ะ มันแดงประมาณ 300 วินาที แล้วมันก็เขียวประมาณ 5 วิอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ท้อแล้ว ท้อแล้ว จะได้กินไหมราเมงวันนี้ โอเค ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ หลังจากที่แบบฝ่าฟันรถติดมานะคะ แล้วก็กว่าจะหาที่จอดรถได้ตอนนี้ได้ที่จอดรถแล้ว หิวมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไปกินราเมงชามละ 25 บาทกันค่ะ ไปเลยจ้า ทุกคนคือแบบเอาจริงๆไม่ได้มา Center One นานมากแล้วคือแบบว่ามันบรรยากาศมันแบบญี่ปุ่นมากทุกคนมันแบบมีอะไรแบบร้านอาหารญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะคะทางด้านหลังนะเหมือนมันเป็นโซนใหม่อ่ะเจอร้านแล้วค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ ที่เราจะมากินกันราเมง25 บาทเดี๋ยวเราไปลองกันจ้ะว่ามันจะเป็นยังไงนี่ร้านเขาน่ารักมากถนนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ไว้แบบถ่ายรูป1 2 3อย่างงี้ เป็นแบบเมนูเขานะทุกคน ก็คือเลือกไม่ได้ว่าแบบจะกินอะไรก็เลยคิดว่า จะเอามันมาให้หมดเลยจ้า ลองให้หมด
น้ำใสจะมีเป็น2แบบค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวโชยุนะคะ โชยุจะเป็นโชยุซอสค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นซุปปลาค่ะ จะเป็นปลาแห้งนะคะ
และล่างสุดจะเป็นในส่วนของตัวอาบุระโซบะค่ะจะเป็นแบบแห้งค่ะ
ของกินเล่นเยอะมาก แล้วยังไงอ่ะก็อยากกินหมดเลยแหละแม่เธออยากกินอะไร เรา เกี๊ยวซ่า เอาเกี๊ยวซ่า Appetizer ของเรามาแล้วจ้า ลองเลย เขาป้อนเธอ
ซุปแกงกะหรี่ค่ะ
แกงกะหรี
ค่ะ
่
อันนี้ซุปทงคัตสึค่ะ
อุ้ยนี่น่ากินมากทงคัตสึน่ากินมาก
อันนี้ซุปปลาค่ะ
ซุปปลา
ค่ะ ซุปโชยุค่ะ
คือมันน่ากินมากเลยทุกคน
ตัวสุดท้ายนะคะเป็นอาบุระโซบะเป็นแห้งค่ะ
น่ากินมากต้องลองแล้วเดี๋ยวจะมาลองฟาดฟาดกันไปเลยว่าเป็นยังไงนะคะแม่คะกลิ่นหอมมากตอนนี้ กลิ่นดีมาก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 ซาชิม เอาอะไรอีกไหม มันอร่อยแม่อยากชิมหลายๆอย่างอะไรอย่างงี้ คือมันน่ากินหมดเลยอ่ะ มันน่ากินเยอะอ่ะ เอาซารุราเมงค่ะ
ได้ค่ะซารุราเมงค่ะ
แล้วก็เพิ่มเกี๊ยวซ่าธรรมดา5 ชิ้น
ได้ค่ะ
คือแบบ งงปะคือสั่งแล้วของก็จะมาเสิร์ฟเรื่อยๆ ฉันก็แบบกินไปเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอเดียอยากกินซารุราเมงก็เลยสั่งซารุราเมงมาแล้วพอสั่งซารุราเมงมาทำไมจ๊ะ แถมฟรีอันนี้อีกถ้วยหนึ่งเป็นแบบ ฉันก็แบบให้เลือกได้ในราคา25 บาทอะไรเงี้ยก็แบบเลือกเอาว่าแบบอยากกินของแถมเป็นอะไรแล้วทำไมจ๊ะฉันก็เลยสั่งเกี๊ยวซ่ามาอีกแล้วพอสั่งไปสั่งมาเขาบอกสั่งเกิน200 บาททำไมจ๊ะ เอาวันนี้มาแถมอีกแม่ กินไม่จบไงกินไม่จบจบจากสิ้นอ่ะ ดูดิ มากัน2 คนเด้อมากัน2 คน ปวดหัว <laughs> ของแถมอร่อยมาก พี่คะ อันนี้คืออะไรอะคะ อันเนี้ย
ไก่คาราเกะค่ะ
ไก่คาราเกะมึงอร่อยมากอันนี้ดีมากแล้วแบบต้องกิน
ได้ค่ะ
ร้อนๆไปเลยนะจ๊ะไอใบนี้กินได้ไหม ไอใบเขียวๆนี้กินได้ไหมมันต้องกินได้ดีมันเป็นผักอะ ไม่น่ากินอะดึงออกให้หน่อย <laughs> ไม่กล้ากิน อ่ะโอเคอย่างนี้นะแม่นะ
ไม่ไหวแล้ว
อิ่ม กินเยอะมากทุกคนกินออกมาเอาจริงแบบไม่ถึง500 บาทเลย ถ้าสมมติว่าใครเป็นแบบสายกินที่แบบว่าเน้นกินหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยนะคะ มาลองดูนะคะ ร้านนี้มีชื่อร้านว่าราเมงนะนะคะ ทุกคนก็ราเมงชามละ 25 บาท อยู่ที่ Center One อนุสาวรีย์นะคะ ถ้าสมมติใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ เบื่อแล้วที่จะกินแบบว่าก๋วยเตี๋ยวเรือหลาย ๆ ชามอะไรอย่างเงี้ยเชิญแนะนำเลยว่าให้ลองมากินราเมงร้านนี้นะคะ อร่อยมาก ๆ เลย เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็อิ่มอร่อยกันมาก ๆ เลยกับราเมง 25 บาทนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเชอจะพาไปกินอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย